บ้านของน้องพัคโรฮา เรียกได้ว่าบ้านใหม่ 12 ล้าน ทุ่มหมดตัวเพื่อลูกเมีย สร้างไม่เสร็จยังว้าว อ้วนรังสิตยอมสร้างบ้านใหม่แล้ว พาทัวร์บ้านหลังโต 12 ล้านบาท ลั่นทุ่มหมดตัวเพื่อลูกเมีย แฟมิลี่แมนสุดๆ สร้างยังไม่เสร็จก็รู้แล้วว่าต้องว้าวมาก อยู่บ้านหลังเก่ามานานมากสำหรับดาราหนุ่มอ้วนรังสิต เจ้าตัวบอกเหตุผลอยู่เสมอว่าไม่อยากซื้อบ้านใหม่เพราะไม่อยากเป็นหนี้ แต่ตอนนี้ความคิดได้เปลี่ยนไปแล้วเมื่อมีภรรยาและน้องโรฮา ลูกชายตัวน้อยเจ้าตัวจึงตัดสินใจสร้างบ้านหลังใหม่ เพื่อครอบครัวพร้อมกับพาไปชมบ้านที่กำลังสร้างอยู่อีกด้วย โดยอ้วนรังสิตเล่าว่าที่ดินที่สร้างบ้านซื้อไว้เมื่อ 5 ปีที่แล้ว ขนาด 108 ตารางวา ตอนนี้เฉพาะค่าที่ดินปาไป 6 ล้านกว่าบาทแล้ว เมื่อรวมบ้านจะอยู่ที่ 12 ล้านบาท ขนาดพื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตร ซึ่งถ้าไปดูในหมู่บ้านจัดสรรไม่น่าต่ำกว่า 20 ล้าน จึงเลือกที่จะสร้างเองดีกว่า ภายในบ้านมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ก่อนหน้านี้คิดว่าจะอยู่กัน 3 คน แต่ตอนนี้เริ่มวางแผนแล้วว่าอนาคตอาจจะเป็น 4 คนพ่อแม่ลูก ซึ่งตัวมะม่วงเองก็ยังไม่รู้เรื่องที่จะมีลูกเพิ่มอีกคน อ้วนยังแอบเมาท์ภรรยาอีกว่า บ้านหลังเก่าที่ภรรยาไม่ชอบ เพราะหลังเล็ก พื้นที่น้อยเก็บของไม่พอ เพราะมะม่วงเป็นพวกอนุรักษ์วัตถุนิยม อะไรที่ใช้หรือไม่ใช้ก็เก็บทุกอย่าง ทั้งนี้อ้วนยังบอกอีกว่า ตอนนี้แทบหมดกระเป๋าแล้ว เพราะทุ่มหมดตัวเพื่อบ้านหลังนี้ จากที่ไม่คิดจะซื้อบ้านใหม่ แต่ตอนนี้เป้าหมายคือทำเพื่อภรรยากับลูก จะได้มีความสุขเปิดชีวิตพ่อลูกอ่อนอ้วนรังสิต ศิรนานนท์ที่ทำหน้าที่ช่วยภรรยาชาวเกาหลีใต้